สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูวันจะมาสอนเรื่องการหาค่าประมาณผลลัพธ์ ของการคูณการหารทศนิยมนะคะ หลักการประมาณค่านะคะ ครูวันได้สอนไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้จะมาทบทวนให้อีกรอบค่ะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ปัดขึ้น ก็จะมีตัวเลขไหนบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย ก็คือเลข 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ ให้ปัดขึ้นเป็น 1 ทางหลักซ้ายมือนะคะ เขาบอกว่าถ้าน้อยกว่า 5 ปัดทิ้งหรือปัดลง น้อยกว่า 5 มีตัวเลขไหนบ้างจำได้ไหมคะ น้อยกว่า 5 ก็คือไม่นับ 5 นะคะ น้อยกว่า 5 ก็มีเลข 4 3 2 1 และ 0 นะคะ ให้ปัดลง ปัดลงกลายเป็น 0 ตัวเลขทางซ้ายมือ ให้คงเดิมไว้ หลักที่เราพิจารณาให้กลายเป็น 0 ให้หมดเลยค่ะ ทบทวนเรื่องการแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนด้วยนะคะ ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่ง ส่วนด้วย 10 ทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนด้วย 100 ถ้าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งให้ส่วนด้วย 1,000 นะคะ ตัวอย่างนะคะ การแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ ข้อ 1 2.7 ยังจำกันได้ไหมเอ่ย 2.7 แปลงให้เป็นเศษส่วนนะคะ ก็นำตัวเลขทั้งหมดมาเลยนะคะ ก็คือ 2 กับ 7 มาไม่ต้องเติมจุดนะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งส่วนด้วย 10 นะคะ ข้อนี้ก็จะได้ 27 ส่วนด้วย 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็หมายความว่าหลังจุดมีอยู่ 1 จำนวน ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่งหลังจุดก็จะมี 2 จำนวน ทศนิยม 3 ตำแหน่งหลังจุดก็จะมีอยู่ 3 จำนวนนะคะ ข้อนี้ตัวอย่างข้อ 2 ค่ะ เขาให้ 1.85 มา แปลงให้เป็นเศษส่วนก็นำตัวเลขทั้งหมดมาเลย แต่ไม่ต้องใส่จุดนะคะ ก็คือ 1 8 5 ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ส่วนด้วย 100 นั่นเอง ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป 0.659 นะคะ 0.659 แปลงให้เป็นทศนิยมนะคะ ก็นำตัวเลขทั้งหมดมานะคะ ก็คือ 0659 แต่0ตัวด้านหน้าถ้าเราใส่ไว้มันก็ไม่มีความหมายเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่มา ก็คือ 6 5 9 0 ด้านหน้าไม่มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่มา 659 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใส่ส่วนเป็น 1,000 นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ การแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 117 ถึง 118 นะคะ โจทย์เขาสั่งให้เราหา แสดงการหาผลลัพธ์แล้วหาค่าประมาณตามทศนิยมที่กำหนดให้นะคะ ข้อ 1 เขา ให้โจทย์มาว่า 2.08 คูณ 4.3 นะคะ แล้วให้หาค่าประมาณของผลคูณเป็นจำนวนเต็มนะคะ วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกนะคะ นักเรียนก็ลอกโจทย์มาเลยนะคะ ก็คือได้ 2.08 คูณกับ 4.3 นะคะ ต้องแปลง เท่ากับนะคะ ให้นักเรียนแปลงนะคะ 2.08 นะคะ เป็นเศษส่วนก็จะได้ 208 ส่วนด้วย 100 นะคะ ใส่เครื่องหมายคูณไว้เหมือนเดิมนะคะ ใส่เครื่องหมายคูณไว้เหมือนเดิม แล้วก็แปลง 4.3 นะคะ เป็นเศษส่วนนะคะ 4.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นส่วนก็จะกลายเป็น 10 ก็จะได้ 43 ส่วนด้วย 10 นะคะ เข้าสู่การคูณเศษส่วนค่ะ ให้นำเศษคูณเศษส่วนคูณ ส่วนนะคะ ก็จะได้ 200 ด้านบนนะคะ 208 คูณกับ 43 ส่วนด้วย 100 คูณกับ 10 นะคะ 208 คูณ 43 ก็จะได้ นักเรียนไป คิดในกระดาษทดนะคะ ก็จะได้ 8,944 ส่วนด้วย 100 คูณกับ 10 ส่วนก็จะกลายเป็น 1,000 นะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนด้วย 1,000 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ให้นำตัวเศษด้านบนสุดนะคะ มาใส่ไว้ก่อนก็คือ 8 9 8 9 4 4 ทศนิยม3ตำแหน่งนับจากหลังไปหน้า3จำนวนแล้วก็เติมจุดนะคะนับ1 2 3ก็เติมจุดคำตอบที่ได้ก็คือ 8.994 นะคะ 8.994 ค่าประมาณนะคะบรรทัดต่อไปเราเขียนค่าประมาณก่อนนะคะ 8.99 8.944 นะคะไม่ใช่994นะ 8.944 ประมาณเป็นจำนวนเต็ม การประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะเพราะคำตอบเขาบอกว่าผลคูณประมาณเป็นจำนวนเต็มให้เราพิจารณา ทศนิยมตำแหน่งที่1ทศนิยมตำแหน่งที่1ของเราเป็นเลข9เพราะฉะนั้น เราปัดขึ้นไป1นะคะที่เลข8นะคะทางซ้ายมือก็จะได้9หลังตัวที่เราพิจารณากลายเป็น0หมดเลยนะคะก็จะได้ 9.000 หรือ 9 นั่นเอง0ด้านหลังเราไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้นะคะคำตอบก็คือ9นั่นเอง บรรทัดต่อไปให้นักเรียน เขียนสรุปด้วยนะคะ ดังนั้น เขียนสรุปด้วยค่ะ ดังนั้น ลอกโจทย์มานะคะ 2.08 คูณกับ 4.3 ประมาณ 9 แล้วก็เขียนตอบด้วยค่ะบรรทัดต่อไปเขียนตอบตอบ นะคะตอบ 9 ค่ะเป็นเลขไทยนะคะ ตรงตอบตอบขีดเส้นใต้ด้วยค่ะ2เส้น การคูณนะคะนักเรียนสามารถนะคะการคูณทศนิยมนักเรียนสามารถนำไปคูณ โดยที่ไม่ต้องใช้ความสัมพันธ์ของ เศษส่วนกับทศนิยมก็ได้นะคะ ไปคูณกันตามปกตินะคะ แต่ในแบบฝึกหัดนี้ครูจะใช้ความสัมพันธ์ของ ทศนิยมกับเศษส่วนนะคะดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะข้อ 4 ค่ะ ตัวอย่างข้อ 4 นะคะข้อ 4 จะอยู่ในหน้า 108 นะคะ เขาให้ 19.26 หารด้วย 14 มานะคะแล้วคำตอบเขาบอกว่าค่าประมาณของผลหารเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะข้อนี้ครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ ใส่เครื่องหมายหารยาวค่ะ ตัวตั้งนะคะ เอาใส่ไว้ในเครื่องหมายหารยาวก็คือ 19.26 ตัวหารคือ 14 ใส่ไว้นอกเครื่องหมายหารยาวค่ะ ช่วยกันหารค่ะ การหารทศนิยมยังจำได้ไหมคะ ใส่จุดไว้ให้ตรงกันแล้วก็หารเหมือนตัวเลขปกติ ทั่วไปนะคะ หารเหมือนจำนวนปกติทั่วไปเลยนะคะ ช่วยกันหารค่ะ14 ไปหาร 1 หารไม่ได้นะคะ เพราะว่า 1 มันน้อยกว่า 14 เพราะฉะนั้นขยับมา 1 ตัวค่ะ เอา 14 ไปหาร 19 ค่ะ 14 อะไรได้ 19 14 คูณอะไรได้ไม่เกิน 19 หรือใกล้เคียงที่สุดนะคะ หรือได้เท่ากับ 19 เอาใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือ 14 คูณ 14 คูณกับ 2 นั่นเอง 14 คูณกับ 2 นะคะ 14 2 ได้ เกิน 14 2 มันได้14 คูณ 2 เท่ากับ 28 มันเกินเราไม่เลือกนะคะ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนใหม่ค่ะ 14 คูณ 1 นะคะ ที่ไม่เกิน 14 คูณ 1 ได้ 14 ลบค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ 19 ลบ 4 นะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 ใส่ไว้ก่อนนะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 เปลี่ยนสีให้นะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 นะคะ 1 ลบ 1 เหลือ 0 ดึงตัวเลขที่เหลือลงมานะคะ ดึงตัวเลขที่เหลือลงมาเลยนะคะ ดึง 2 ลงมาค่ะ ต่อไป 14 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 52 ที่สุดนะคะลองคูณกันดูก่อนไหมคะ ลอง 14 คูณกับ 3 เท่ากับ 3 คูณ 4 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 3 คูณ 1 ได้ 3 บวกอีก 1 เป็น 42 นะคะ ยังไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นลอง 14 คูณ 4 ก่อน 14 คูณ 4 4 คูณ 4 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 4 คูณ 1 ได้ 4 บวกอีก 1 เป็น 5 56 เกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือก 14 คูณ 3 ที่ใกล้เคียงและไม่เกินนะคะ ใส่ไว้ด้านบนนะคะ 14 คูณกับ 3 ได้ 42 42 ใส่ไว้ด้านล่างค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ แล้วก็นำมาลบกัน 2 ลบ 2 ได้ 0 หน้าตาเหมือนกันลบกันได้0นะคะ5ลบ4เหลือ1 6เปลี่ยนสีให้นิดนึง2ลบ2ได้0 5ลบ4ได้1ต่อไปดึงตัวเลขที่เหลือลงมาค่ะ พอลบแล้วเราต้องดึงนะคะ หรือว่าชักลงมานั่นเอง ดึง6ที่เหลือลงมานะคะ ก็ใส่ไว้นะคะ ต่อไปนำ14ไปหาร106 14คูณอะไรได้106คะลองค่ะ14คูณ4ไม่ถึงลอง14คูณ5สิคะ4คูณ5ได้20ใส่0ทด2 4คูณ5 4คูณ1ได้5คูณ4ได้20ใส่0ทด2 5คูณ1ได้5บวกอีก2เป็น7ยังไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นคูณต่อลองสุ่มตัวเลขมาคูณ7เลยก็แล้วกันค่ะ7คูณ4ได้28ใส่8ทด2 7คูณ2ได้7คูณ1ได้7บวกอีก2เป็น98ก็ยังไม่ถึงค่ะ ลอง14คูณ8สิคะ14คูณ8ค่ะ8คูณ4ได้32ใส่2ทด3 8คูณ1ได้8บวกอีก3เป็น11นะคะ112 8คูณ4ได้2นะคะ8คูณ4ได้32ใส่2ทด3 8คูณ1ได้8บวกอีก3เป็น11นะคะคำตอบคือ112ซึ่งเกินเพราะฉะนั้นเราไม่เลือกเราเลือกที่14คูณ7นะคะ14คูณ7ได้98ไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดนะคะ พอคูณกันเสร็จเราก็นำไปลบนะคะ16 6ลบ8ไม่ได้ต้องขอยืมมานะคะยืมจาก0 0ไม่มีให้ยืมอีกนะคะ0ต้องไปยืม1 1กลายเป็น0ตัวนี้กลายเป็น10 10โดน6ขอยืมไปเหลือ9นะคะ6ตัวนี้กลายเป็น16 16ลบ8นะคะ16ลบ8เหลือ16ลบ8เหลือ8 9ลบ9เหลือ0ไม่ใส่ไว้นะคะขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ถ้านักเรียนทำด้วยปากกาสีน้ำเงินนักเรียนต้องใช้ปากกาแดงขีดนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้น ข้อนี้เราไม่ต้องขีด ถ้าหา เป็นทศนิยมนะคะ เราจะใช้การประมาณค่าเราไม่ต้องการเศษนะคะ เพราะว่ามันหาร ได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใส่จุดไว้ก่อนค่ะ3จุด เพราะมันสามารถหารต่อไปได้อีกนะคะ คำตอบของเราอยู่ด้านบนสุดนะคะ คือ 1.37 นะคะ ใส่ไว้ก่อน บรรทัดต่อไป 1.37 ประมาณ คำตอบเขาให้หาค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้อง พิจารณาตำแหน่งที่2นะคะ ตำแหน่งที่2ของเราเป็นเลข 7 ซึ่งมากกว่า 5 เราต้องปัดขึ้นไป 1 นะคะ หลักซ้ายมือนะคะ ก็จะได้ เป็น 1.3 บวก 1 ที่ทดมานะคะ ที่เราปัดมาเป็น 4 คำตอบคือ 1.4 ด้านหลังกลายเป็น 0 นะคะ 1.40 หรือ 1.4 นั่นเองนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนสรุปด้วยค่ะ ดังนั้น ลอกโจทย์มานะคะ โจทย์เรา 19.26 หารด้วย 14 19.26 หารด้วย 14 ประมาณ 1.440 นะคะ หรือ 1.4 นั่นเอง 0 ตัวด้านหลังเราไม่ต้องใส่มานะคะ บรรทัดต่อไปเขียนตอบด้วยค่ะ ตอบตอบนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ ตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ 1.4 เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ 5 ค่ะ เขาให้ 1.09 คูณกับ 5.8 มานะคะ แล้วให้หาค่าประมาณของผลคูณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ บรรทัดแรกของวิธีทำนะคะ ให้ลอกโจทย์ลงไปเหมือนเดิมค่ะ 1.09 คูณกับ 5.8 เท่ากับ แปลง 1.09 ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ก็นำ 109 มาใส่นะคะ ไม่ต้องใส่จุดนะคะ ส่วนด้วย 1.09 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นส่วนด้วย 100 นะคะ คูณกับ 5.8 5.8 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งส่วนด้วย 10 นะคะ ใส่ตัวเลขมาไม่ต้องใส่ 10 ไม่ต้องใส่จุดนะคะ ส่วนด้วย 10 เพราะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนเท่ากับค่ะ การคูณเศษส่วนนะคะ ให้จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนบนคูณบนล่างคูณล่างขีดเส้นยาวเลยค่ะ จับตัวด้านบนมาคูณกันนะคะ ก็จะได้ 109 คูณกับ 58 นะคะ นำส่วนคูณส่วน 10 คูณกับ 100 คูณกับ 10 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 109 คูณ 58 นะคะ 109 คูณ 58 ได้เท่ากับ 6,322 นักเรียนไปคิดในกระดาษทดของนักเรียนนะคะ ว่าตรงกับของครูหรือไม่นะคะนำ 100 คูณกับ 10 ได้ 1,000 นะคะ 100 คูณ 10 ได้ 1,000 ส่วนเป็น 1,000 นะคะ ส่วนเป็น 1,000 ส่วนเป็น 1,000 เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เขียนเศษมาก่อนเลย 6 3 2 2 นะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนับจากหลังไปหน้า 3 จำนวนแล้วก็เติมจุดค่ะ นับช่วยกันค่ะ 1 2 3 แล้วก็เติมจุด คำตอบคือ 6.322 แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้หาค่าประมาณผลคูณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนำ 6.322 นะคะ ไปหาค่าประมาณทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งเราต้องดูพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ของเรา มีค่าน้อยกว่า 5 นะคะ ให้ปัดลง เพราะฉะนั้น ตัวด้านหน้าใส่เลขตัวเดิมไว้ค่ะ 6.32 0 ตัวด้านหลังก็ปัดลงหรือปัดทิ้งไปได้เลยนะคะคำตอบค่ะ ก็จะได้ประมาณ 6.32 บรรทัดต่อไปเขียนสรุปให้ครูด้วยค่ะ ดังนั้นลอกโจทย์มาค่ะ 1.09 คูณกับ 5.8 ประมาณ ใส่ค่าประมาณนะคะ ประมาณ 6.32 แล้วก็เขียนตอบให้ครูด้วยค่ะ ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ 6.32 ตรงตอบขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ 2 เส้นค่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนทักไลน์มาถามครูได้เลยนะคะ